กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปแลกนะครับโรนัลโด R9 นะครับ 2,000 ชิ้นส่วน แล้วก็เดี๋ยวจะมีนะครับแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับโหมดผู้จัดการทีมนะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
สำหรับพี่น้องใดที่สนใจอยากจะเติม FC Point นะครับหรือจะเป็นแพ็คปฏิทินสู่คริสต์มาสนะครับ FC 2025 นะครับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป ทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปแลกนะครับโรนัลโด R9 นะครับผมนะสำหรับในส่วนของหน้าแกลเลอรี่แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับวันนี้นะครับผมได้ลองดูนะครับหลังจากที่ทีมของผมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับซึ่งผลแตกต่างในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะบอกเลยว่าเยอะมากๆแล้วก็จากเดิมทีแล้วนะครับทีมก็ยังคงเป็นทีมเหมือนเดิมแล้วก็เทคนิคยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าหลังจากที่เราได้มีการปรับเปลี่ยน ไม่เชิงว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยเป็นในส่วนของการแลกนักเตะมาได้นะครับผมก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับแล้วก็มาบอกให้กับพี่น้องนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับหรือว่าเป็นกึ่งสายฟรีสายเติมสายพาร์ทต่างๆนะครับที่ไม่ใช่สายสุลต่านนะครับผมก็จะมาบอกว่าสาเหตุอะไรนะครับเราถึงเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปบอกในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมครับวันนี้ผมจะขออนุญาตมาแลกเป็นโรนัลโด R9 กันก่อนเลยนะครับนะเนื่องจากเราเจอในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมเนี่ยเจอบ่อยมากๆเลยนะครับยิ่งฝั่งที่ผมอยู่นะครับจะเป็นประเทศไต้หวันนะครับบอกเลยว่าโคตรของโคตรตึงนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไต้หวันนะครับหรือว่าจะเป็นเวียดนามนะครับนะอินโดฟิลิปปินส์ครับฝั่งนี้บอกเลยว่าเจอแต่ทีมสุลต่านทั้งนั้นเลยนะครับนะ ก็รับมือค่อนข้างที่จะยากนะครับถึงตัวผมเองนะครับจะเป็นสายเติมนะแต่ว่าเราไม่ได้เติมหนักขนาดนั้นนะครับเราก็เลยอาจจะ ประมาณแบบว่าสายฟรีกึ่งสายเติมอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ทำทีมไปด้วยนะครับเล่นแบบสายฟรีไปด้วยนะครับเราไม่ได้เติมหนักขนาดนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับแต้มชิ้นส่วนของเรานะครับที่เตรียมไว้ก็คือ 2,000 นะครับชิ้นส่วนก็เพียงพอนะครับนะก่อนหน้านี้เราเปิดได้เป็นลาอูน115นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากได้ร่างลายเซ็นครับร่างนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ manager ก็โหดเหมือนกันครับมันก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ ก็คือการ์ดมันเพิ่มแค่ในส่วนของคุณสมบัติต่างๆนะครับ ในส่วนของค่าพลังนี่ก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะ แต่ผมคิดว่า manager เนี่ย เท่าๆกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างเลยลาอูนยังไงก็คือลาอูนนะครับนะ มันก็คงใช้ AI เดียวกันนะมันคงไม่แยกกันหรอกนะครับ มา เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตแลกเป็นโรนัลโด R9 เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโรนัลโด R9 จริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจไหนครับที่มีโรนัลโด R9 เรายังไม่เคยซื้อมาเล่นหรือว่าไม่เคยเปิดได้เลยสักครั้งหนึ่งครับอันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมแลกแต้มชิ้นส่วนนะครับได้เป็นโรนัลโด R9 นะครับเข้ามาในทีมของผมจะเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับผมมา ก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของสัปดาห์ที่3นะครับการนักเตะที่มีเปิดเผยมานะครับก็เดี๋ยวเรารออัปเดตเพิ่มเติมดีกว่านะครับก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็รอดูวันพฤหัสนี้นะครับทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะสำหรับเรื่องตำนานแล้วก็ตำแหน่งต่างๆนะครับในส่วนของแต้มชิ้นส่วนนะครับที่เรายังคงเหลือไว้นะครับผมนะก็ยังมีเหลือเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมี ลาอูนด้วยนะครับลาอูน115นะครับแล้วก็เป็น113นะครับ ส่วนบาเวเด้เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับเนี่ย เราน่าจะแลกได้อีก 1,000 นะครับ ไม่แน่ใจว่าแต้มเนี่ยจะพอไหมแต่ผมคิดว่าพอนะครับเพราะว่ามันเหลืออีก2สัปดาห์นะครับ ส่วนการเติมเปิดแพ็คผมคิดว่าตอนนี้น่าจะหยุดก่อนนะครับผมน่าจะเติมในส่วนของแพ็คปฏิทินคริสต์มาสก่อนนะครับ เนี่ย600แล้วนะครับ600 700ประมาณ800ครับแล้วก็เดี๋ยวหาเพิ่มเติมเนี่ยยังไงก็ได้แน่นอนนะครับ 1,000 ชิ้นส่วนเราก็น่าจะได้อีก1ตัวนะครับนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเราได้โรโด R9 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเข้าเรื่องในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับเรากดไปที่ตาทีมก่อนเลยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่นะครับนะที่ทำทีมไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่ากึ่งสายเติมสายพาร์ทต่างๆนะครับแล้วก็ตาทีมเนี่ยยังไม่เต็มนะครับผมบอกเลยนะครับปัญหาที่เจอตอนนี้ก็คือไม่สามารถสู้ OVR 120 121 122 ได้เลยนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับเราอาจจะชนะบางครั้งนะครับแต่ส่วนมากแพ้ต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรนะครับตาทีมของเรานะครับก็คือไม่เต็มนะครับตาทีมนะครับถ้าเกิดว่าของใครเนี่ยที่ยังไม่เต็มนะตรงนี้เลเวล3นะครับมันจะบวกค่าพลังต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการยิงครับการประกบพลังการยิงแล้วก็เส้นโค้งความว่องไวแล้วก็บวก OVR เพิ่มอีก1นะครับตรงนี้มันสำคัญมากๆเลยนะสำหรับใครที่ทำตาทีมยังไม่ครบครับบอกเลยว่าเป็นปัญหามากๆสำหรับสายฟรีแล้วก็ กึ่งสายฟรีกึ่งสายเติมสายพาร์ทต่างๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวไหลในการแลกเปลี่ยนนะครับ ในการแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับแต้มโทเก้นต่อเวลาพิเศษครับทุกวันนี้มันแลกได้ 20,000 แต้มต่อวันนะครับแล้วก็เราก็จะไปสุ่มในส่วนของแต้มต่อเวลาพิเศษครับ เสาะหาดาวเด่นนะครับวันนี้ผมได้สุ่มนะครับตัวสุดท้ายที่เราได้มาโทนี่โค้ดครับทำให้เรานะครับได้ตาทีมครบนะครับกิจครบรอบ2ปีนะครับก็เลยขยับขึ้น OVR ได้120แล้วก็สามารถทำคอมโบได้ด้วยนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็กึ่งสายฟรีสายเติมสายพาร์ทนะครับ ใครที่ยังทำตาทีมไม่ครบนะสำคัญจริงๆนะครับผมแนะนำว่านะครับ ลงทุนเติมก็ได้นะครับเติมไปเปิดแพ็ค 2,000 นะครับในส่วนของ Black Friday นะครับแล้วก็ได้การนักเตะที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เอามาสุ่มแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับเสาะหาดาวเด่นผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับคุณจะได้ทั้งตาทีมนะครับแล้วก็ค่า EXP ต่างๆแล้วก็คุณอาจจะได้ค่าพลังแล้วก็ค่าคอมโบด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญจริงๆนะครับ คอมโบนะครับที่เราได้มานะครับสำหรับกิจกรรมกลุ่มนะตรงนี้นะครับเราได้มาก็จะมีลูซิโอโทนี่โค้ดแล้วก็เวล่านะครับนะตรงนี้ก็จะได้ค่าพลังอัพเพิ่มเติม ส่วนในทีมของผมเนี่ยตอนนี้ที่ใช้ก็คือเป็นลูซิโอนะครับก็จะได้รับค่าพลังต่างๆนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับมา เดี๋ยวเราไปเจาะจงในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับ มาผมจะมาพูดถึงนะครับสำหรับโหมดผู้จัดการทีมเดิมทีแล้วนะครับ ผมเนี่ย ดันขึ้นไปถึง30ดาวแล้วนะครับเนี่ย เรารับของรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ30ดาวตอนแรกก็คือเกือบขึ้น40ดาวแล้วนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้นหลังจากที่มีกิจกรรมนี้เข้ามาแล้วก็มีการ์ด signature นะครับมันไม่สามารถสู้ OVR 120 121 ได้เลยนะครับผมก็เลยรอจังหวะนะครับในการทำ OVR ทีมด้วยนะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงให้นะครับนะในส่วนของสถิติการชนะนะครับเนี่ยสามารถสู้ได้แบบสบายๆในส่วนของอัตราการแพ้ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างนะแต่ก็เล็กน้อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้นะครับเนี่ยเห็นไหม ชนะแบบ ต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากที่ดาวเนี่ย36 37ดาวล่วงไปถึง19 18ดาวเลยนะครับแต่ว่าเราก็สามารถกอบกู้ขึ้นมาได้หลังจากที่เรา ทำตาทีมได้นะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับใครที่ เป็นสายฟรีแล้วก็กึ่งสายฟรีสายเติมสายพาร์ทนะครับ ในส่วนของเทคนิคนะครับก็ยังคงเป็นเทคนิคเดิมนะครับ หลังจากที่เราทำตาทีมครบเรียบร้อยขึ้น OVR 120 เราก็เลยลองดันดูนะครับว่าเทคนิคนี้นะครับยังสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ สรุปแล้วยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ สรุปแล้วที่แตกต่างคือตาทีม combo นะครับแล้วก็ OVR ทีมนะครับ ตรงนี้สำคัญจริงๆนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมครับใครที่ยังทำตาทีมไม่ครบแล้วก็เล่น ลักษณะจะเป็นแบบดาววนแพ้แพ้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดาวเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงๆแบบนี้เรื่อยๆ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกมาหน่อยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมนะสำหรับใครที่มี OVR นะครับประมาณสัก 120 บวกนะครับ หรือว่าคนที่มี OVR 118 119 แต่สามารถทำ combo ได้นะครับ เราก็จะแนะนำให้นะครับผมนะ ความเร็วครับตั้งไว้ที่ 2 แล้วก็ระยะทางการส่งบอลตั้งไว้ที่ 1 ครับ แนวคิดการเล่นเป็นการบุกแล้วก็การคุมตำแหน่งครับเป็นระบบนะครับ การบุกนะครับ แนวโน้มการส่งบอลอยู่ที่ 2 ครับ แล้วก็แนวโน้มการเปิดบอลอยู่ที่ 1 แนวโน้มการยิงอยู่ที่ 3 นะครับ แล้วก็คุมตำแหน่งครับเป็นอิสระนะครับ กองหลังนะครับ กดดันอยู่ที่ 3 นะครับ แล้วก็ระยะห่างอยู่ที่ 1 ความก้าวร้าวอยู่ที่ 2 แล้วก็แนวกองหลังนะครับ เป็นคุมพื้นที่นะครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับเทคนิคเนี่ยยังคงเป็นเทคนิคเดิมนะครับ แต่ว่าอัตราการชนะเนี่ยคือเพิ่มขึ้นมากนะครับ เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ ทีมที่เราเจอนะครับ ก่อนหน้านี้ OVR เท่าไหร่เราก็โดนนะครับ แพ้แบบ ไปดูหน้าช่องผมได้นะครับนะผมโพสต์นะ ผมเคยโพสต์ไว้นะครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับนะจาก 30 กว่าดาวครับ เหลือ 27 ดาวบอกเลยว่าโอ้โห แทบไม่อยากจะเล่นนะครับ ผมก็เลยลองทำ OVR ทีมนะครับทำตาทีมก่อน เราก็ได้ OVR เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยลองมาเล่นในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับ มันก็เลย ได้ผลนะครับ ค่อนข้างที่จะได้ผลนะ แสดงว่าตรงนี้มีผลมากๆเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปแลกเปลี่ยนนะครับ แต้มโทเค็นต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็ไปแลกแต้มนะครับสอหาดาวเด่นกันนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมนะสำหรับโหมดผู้จัดการทีมนะครับ ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่ใช้ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันเข้ามาด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่ จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมครับ ฝากร้านคุกกี้แลนด์ช็อปกันด้วยนะครับ และบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คอื่นๆมากมายนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป ทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าแต่ไม่แน่นอน ปลอดภัยแน่นอน 100%ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากครับ